ทุกคนคะ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็คือ เรียกว่าที่เราขึ้นมาข้างบนนี้เรียกว่า ภูหงาวดาวดึงส์ค่ะทุกคน ตั้งอยู่ที่จังหวัดระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนอง ซึ่งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยค่ะทุกคน คืออยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก ดีมากเลยทุกคน ขึ้นมาบนนี้ ไม่อยากจะบรรยายอะไรเลย นอกจากสูดเอาบรรยากาศข้างบน ภูเขาลูกนี้ 360 องศา ยืนบนนี้สามารถมองได้ทุกทิศเลยค่ะทุกคน อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งที่เราเดินไปเดินมา แต่อีกฝั่งนั้นก็มีนะคะทุกคน ภูเขาล้อมรอบทุกทิศ มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา ต้นไม้ใบหญ้า รู้สึกโล่ง ลมเย็นสบาย เดินเล่นชิลๆเลยค่ะทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ฝั่งนั้นก็คือประเทศพม่านะคะทุกคน มองไปตรงนู้น ไกลๆตรงนู้น แล้วก็จะมีทะเล มีภูเขา ตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลย ทุกคนพี่น้องเอ้ย ตอนที่เฮาขึ้นมาก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตก แดดร่ม ลมกำลังจะตก บรรยากาศก็แบบกำลังดีอะค่ะทุกคน คือช่วงเวลานี้แหละ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นมาบนนี้ เพราะว่ามันไม่ร้อน ข้างบนไม่มีต้นไม้นะคะทุกคน เป็นภูเขาหัวโล้นแบบนี้เลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวัดค่ะทุกคน เขาเรียกว่าภูหงาวดาวดึงส์ ตรงนี้เราก็จะมีนี่นะคะ เราจะมาตีระฆัง ตีระฆังกันค่ะทุกคน ระฆัง ระฆังของวัด อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของวัดนะคะ ข้างล่างเป็นวัด แล้วก็เราปีนบันไดขึ้นมา จากข้างล่างตรงนั้น ขึ้นมาก็จะมาเจอระฆังสามอัน นี่แหละค่ะ นั่นข้างล่างจะเป็นวัดนะคะ ทุกคน ที่เรามองลงไปก็คือวัด เป็นที่ของวัดทั้งหมดเลย ภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีมากเวอร์ อยากนั่งเล่นชมวิว
Wow.